สวัสดีครับผมช่างวุฒิอาวุธสยามง,งานเมื่อนี่คือรูปงานก่อนอัดสีครับลูกค้าจักมาอยากอัดสีครับงานนี้ก็รอบเดียวจบนะครับใช้เวลาการทำงานทั้งหมด7จชั่วโมงเลยงานนี้ก็จบที่1,800บาทครับ ของลูกค้าก็มีสีมาบ้างทำให้ช่างทำงานง่ายนะครับช่างก็แค่ลงสีจากเจ้าของเดิมเพิ่มเติมให้ใหม่สดสวยชูดฉาดและจีจ๊ดจ๊าดหรือลูกค้าท่านใดต้องการต่อเติมอสีใหม่สีสดสวยงานมือติดต่อทางแชท a c e b o o k ได้นะครับพีกัดก็ประทุมทันีนลาลุแก้ว บ้านจุทาพัดแถววัดบอ่อทองเลยครับฝากสนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ